สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ฟอร์มโหดจัดกาบี้ทำแต้มสูงสุดเกมบราซิลอัดอิตาลีวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 กาบี้ดาวตบทีมชาติบราซิลนะครับทำแต้มสูงสุดเกมเอาชนะทีมชาติอิตาลีในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 3 ที่ประเทศไทย ควันหลงหลังจากจบเกมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลเอาชนะทีมชาติอิตาลีไป 3-2 เซตแบบสุดมัน 26-28 25-20 19-25 25-21 และ 15-10 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 3 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดมีการยืนยันว่าผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ก็คือกาบี้ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลและขวัญใจแฟนลูกยางชาวไทยก็นำไปถึง 25 แต้มรองลงมาเป็นโรซามาเรีย มอนติเบลเลอร์ของบราซิลและฟรานเชสกาวิลานีกับซิลเวียเอนส์วากาลอส2ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีที่ทำไป 21 คะแนนเท่ากันนะครับ ก่อนบู VNL 2013 กับวอลเลย์บอลหญิงไทยกัปตันทีมชาติตุรกีลั่นฉันไม่ชอบเจอพวกเขา ก่อนบู VNL 2013 สัปดาห์ที่ 3 ของเอดาเออร์เดม หัวเสากัปตันทีมชาติตุรกีรับว่าไม่ชอบเจอทีมชาติไทย วันที่ 28 มิถุนายนนะครับความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือ VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 ซึ่งตุรกีอันดับ 6 ของโลกซึ่งพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับทีมอันดับ 7 ของโลกไปล่าสุดนะครับแบบสุดมัน 3-2 เซต 23-25 23-25 25-21 25-16 และ 9-15 โดยมีนิชิดะซารินะโคกะเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้โดยหลังจบเกมนะครับเอดาเออร์เดมหัวเสากัปตันทีมชาติตุรกีหมายเลข 14 ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยนะครับที่มีความโหดทั้งเด่นในเรื่องเกมรุกและเกมรับก็ได้ออกมายอมรับแบบตามตรงว่าไม่ชอบเจอกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเพราะพวกเธอเป็นทีมที่เล่นกันเร็วแบบสุดๆไปเลยเอดาเออร์เดมกล่าวว่าเกมกับญี่ปุ่นมันเป็นเกมที่ยากญี่ปุ่นเขาเล่นได้ดีเล่นฉลาดมากเกมรุกเกมรับดีมากบล็อกดีคนดูก็กดดันนี่เกมทัวร์นาเมนต์ระยะยาวเราได้มาแต้มหนึ่งก็ถือว่าสำคัญ เรามีแผนสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วสำหรับพบกับทีมชาติไทยฉันเชื่อว่าแฟนๆจะมาอยู่ที่นี่เต็มสนามแน่นอนเพื่อที่จะเชียร์ทีมชาติไทยและเชียร์ทีมเราด้วยแต่ฉันก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกเพราะทีมไทยเป็นทีมที่เล่นกันเร็วมากและก็ยังแข่งขันในบ้านของเขาอีกแน่นอนว่าเราต้องการชนะแล้วเรามารอดูกันฉันไม่ชอบเจอพวกเขาเท่าไหร่มีบางคนเล่นในลีกตุรกีด้วยฉันยอมรับในฝีมือของพวกเขานะ ฉันเคยเล่นกับซาร่านุสลาต้องคำมาแล้วดังนั้นฉันจึงชอบทีมไทย โดยสำหรับตุรกีมีโปรแกรมพบกับทีมชาติไทยของเราในวันนี้นะฮะวันที่ 29 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งที่ช่อง MJ Sport มีไฮไลท์ให้ได้ชมกันหลังจบเกม ช่องทางการชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง VNL 2023 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติตุรกีเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 นะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับลูกยางตบสาวไทยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลจะนำลูกทีมลงสนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากณวันนี้นะครับโดยแฟนๆถามมานะครับว่าติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ที่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมทางถ่ายทอดสดได้จากช่อง 7 HD นะครับก็จะมีทั้งลิงก์ออนไลน์นะครับแล้วก็ถ้าหากใครอยากจะชมแบบ มีเก็บรายเดือนนะครับก็ผ่านแอป VBTV แอปนะครับเข้าไปโหลดกันได้เลยนะฮะแล้วก็โหลดมาก็จะได้ชม แบบเสียรายเดือนนะครับน่าจะไม่แพงนะฮะส่วนชมฟรีก็ทางช่อง 7 HD นะครับก็เป็นลิงก์ ที่เขาติดไว้ในแฟนเพจนะครับไปติดตามกันได้ส่วน ถ้าอยากจะดูแบบ ลิงก์เถื่อนนะฮะก็เข้าไปในกลุ่มวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับมีแน่นอน โคกะกัปตันทีมญี่ปุ่นขอขอบคุณแฟนชาวไทย cheer up ตลอดเกมกับตุรกีในศึก VNL 2023 โคกะหัวเสากัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นขอบคุณแฟนชาวไทยที่ส่งเสียเชียร์ตลอดทั้งเกมพบกับตุรกีในศึก VNL 2023 สนามที่ 3 ที่ประเทศไทย ความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากจบการแข่งขันญี่ปุ่น เอาชนะตุรกีไปได้นะครับ3-2 เซตแบบสุดมันโดยทางด้านนิชิดะซารินะหรือว่าโคกะเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ด้วยโดยหลังจบเกมโคกะกล่าวว่ากองเชียร์ไทยที่เข้ามาเชียร์เราตลอดทั้งเกมทำให้เรารู้สึกดีใจมากค่ะเซตที่ 5 เรากลับมาได้เพราะเราเน้นเรื่องลูกเสิร์ฟพยายามเสิร์ฟให้ดีค่ะเกมกับไทยเรารู้ว่าทีมไทยเล่นเร็วมากแต่ยังไงก็ฝากแฟนๆชาวไทยเชียร์พวกเราด้วยนะคะเราจะลงเล่นให้เกมนั้นเป็นเกมที่สนุกค่ะโดยสำหรับญี่ปุ่นมีโปรแกรมพบกับทีมชาติไทยของเราวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ กาบี้มือตบระดับท็อปของโลกทีมชาติบราซิลพูดถึงแฟนวอลเลย์บอลไทยหลังดวลแชมป์โลกอิตาลี นึกว่าเล่นที่บราซิลควันหลงลานจะจบเกมนะครับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ในวันที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 นะครับระหว่างทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติอิตาลีณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยเกมดังกล่าวเป็นการพบกันระหว่าง2แชมป์โลกดวลกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านสุดมันก่อนที่จะเป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลพลิกนรกเอาชนะทีมชาติอิตาลีไปได้ 3-2 เซต 26-28 25-20 19-25 25-21 15-10 วันนี้ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่มีคิวลงสนามแต่ถ้าว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกลับเข้าไปเชียร์ทีมชาติบราซิลเต็มความจุของสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากหลังเกมกาบี้มือ ตบระดับท็อปของโลกทีมชาติบราซิลเปิดใจรู้สึกสุดทึ่ง เล่นที่ไทยนึกว่าเล่นที่บราซิลพร้อมกับขอขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยเก็บชัยชนะในแมตช์นี้ได้เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนๆชาวไทยนะครับ พวกเรามีเกมรุกที่ดีมีเกมรับที่ดีแม้มีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่เราก็สู้ขอขอบคุณแฟนๆไทยที่สนับสนุนเราทำให้เราชนะเกมนี้ฉันรักที่นี่ที่นี่มีแต่คนรักวอลเลย์บอลและฉันรักพวกเขาฉันดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งกาบี้กล่าวหลังจบเกม เห็นกัปตันในเกมแรกโค้ชด่วนเตรียมแก้ไข3สิ่งให้ดาวตบสาวไทยก่อนตบเดือดตุรกีในศึก VNL 2023 สนามที่ 3 นัดที่ 2 ของทีมชาติไทย ดนัยศรีวัชรเมธากุลนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมแก้ไข3สิ่งให้กับลูกทีมก่อนตบเดือดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในศึก VNL 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 นะครับ โดยโค้ชด่วนนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของตบลูกยางสาวไทยของเราเตรียมแก้ไขอยู่3สิ่งให้กับลูกทีมก่อนตบเดือดตบสาวแดนไก่งวงโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 นะครับโดยล่าสุดโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลออกมากล่าวว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อลดข้อผิดพลาดให้นักกีฬาเกิดความมั่นใจและดึงขีดความสามารถของตัวเองออกมาเล่นกันกับตุรกีโดยในส่วนของตุรกีชุดนี้เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเยอะทีมไทยเองต้องรักษารูปแบบการเล่นให้ดีเพราะตุรกีมีความรุนแรงและความสูงใหญ่ ทีมไทยต้องรักษาระบบของไทยให้ดีขึ้น แฟนๆห้ามลืมเลยเด็ดขาดนะครับวันนี้นะฮะ สองทุ่มครึ่ง ไทยของเรานะครับเจอกับทีมชาติตุรกีอันดับโลกนั้นอยู่อันดับ 6 ของโลกเลยล่ะครับตุรกีก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแต่ก็เพิ่งแพ้ญี่ปุ่นมานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้สนามแตกแน่นอนนะครับส่วนไฮไลท์นะครับหลังจบเกมนี้แน่นอนจากช่อง MJ Sport นะครับ